และนี่คือ สี่ วิธีพลิกคำปฏิเสธเป็นยอดขายครับ ถ้าวันนี้คุณเจอลูกค้าปฏิเสธ คุณลองใช้ สี่ ขั้นตอนนี้ในการพลิกคำปฏิเสธเป็นยอดขาย ข้อที่หนึ่งครับให้คุณคิดไว้เลยนะครับว่าคำปฏิเสธนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นความผิดของลูกค้า แต่เป็นเพราะเป็นความผิดบางอย่างของคุณที่คุณนำเสนอบางอย่างไม่ครบ หรือว่าอาจจะพลาดไปในการนำเสนอ เพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามคุณมองว่ามันคือความผิดของลูกค้า มันก็จะคุณไม่ต้องมีภาระรับผิดชอบอะไรแล้วไง คุณไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรแปลว่าคุณทำดีที่สุดแล้วแต่โดยส่วนใหญ่ไม่ใช่ ลูกค้าที่เข้ามาหาคุณเนี่ยแปลว่าเขาต้องมีความสนใจอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างน้อยไม่มากก็น้อยกับสินค้าคุณไม่งั้นเขาไม่ทักเข้ามาไม่งั้นเขาไม่เอ่อ เดินเข้ามาหาคุณหรอกครับ ไม่งั้นเขาไม่โทรมาแปลว่าเขาต้องมีความสนใจมีความอยากได้ระดับหนึ่งแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำต้องมีไม่งั้นเขาไม่เสียเวลาหรอกครับ ดังนั้นการที่เขามาแล้วเขาปฏิเสธแปลว่ามันมีบางอย่างอะที่ขนาดเขาสนใจแล้วมันมีบางอย่างอะที่ทำให้เขากระเด็นหลุดออกไป ซึ่งมันต้องเป็นบางอย่างที่มันเกี่ยวกับคุณทำ นะครับ คุณต้องไปคิดว่ามันเกิดจากคุณทำอะไรบางอย่าง นี่คือ mindset แรกที่คุณต้องมี อย่าเพิ่งไปโทษลูกค้า อย่างที่สองครับให้คุณยอมรับในมุมมองของเขาก่อน ผมไม่ได้บอกให้คุณเชื่อนะ แต่คุณแค่ยอมรับ การที่เขาคิดแบบนี้แปลว่า มันต้องมีเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตเขา ที่ทำให้เขาต้องคิดแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า ตัวนี้มันแพง อาจเป็นไปได้ไหมครับ ปกติเขาซื้อของแบบอีกเกรดหนึ่ง ซึ่งมันก็อายุการใช้งานประมาณปีหนึ่ง แต่อันเนี้ยของคุณเป็นอีกเกรดหนึ่งอายุการใช้งานห้าปี ซึ่งราคามันอาจจะแพงกว่าไง ก็ไม่ใช่ความผิดเขาที่เขาที่เขาจะบอกว่ามันแพงนะ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ใช้ของอีกเกรดหนึ่งก็ใช้ของอีกแบบนึงที่มันต้องเปลี่ยนทุกปี แต่เนี่ยคุณกำลังขายความระยะยาวให้เขากับของที่มันคุณภาพดีกว่าคุณภาพดีกว่า ปกติเขาตัดอย่างสูทตัวเนี้ยเขาบอกอุ้ยห้าหมื่นเลยเหรอแพงจังแสนหนึ่งเลยแพงจัง ปกติเขาซื้อสูทสำเร็จรูป นั่นหน้าที่ของคุณคือมองในมุมมองเขาครับ แล้วบอกเขาว่าการที่เขาใส่ตัวสูทที่มัน เอ่อเข้ารูปมากกว่าเนี่ยมันดีกว่าอย่างไร เห็นไหมดังนั้นมองในมุมมองของเขา เขาบอกต้องถามแฟนก่อนเออบางครอบครัวก็ต้องถามแฟนจริงๆนะนี่คือการที่คุณเอ่อ เข้าใจในมุมมองเขาอย่าเพิ่งเชื่อ ก็มีลูกค้าหลายคนครับที่คิดแบบคุณพี่เหมือนกัน ก่อนที่เขาจะได้มาลองใช้ก็รู้สึกว่าแพงแล้วพอใช้แล้วมันรู้สึกคุ้มเห็นปะ แล้วก็ข้อที่สามครับคุณต้องเชื่อครับว่าคำปฏิเสธนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่คำปฏิเสธที่เป็นจริง มันจะเป็นคำบ่นก็ได้ คุณเคยเจอคำบ่นไหมครับ ผมซื้อ iPhone รุ่นใหม่ผมก็จะบ่นตลอดแหละครับว่าเออแพงนะ เอออะไร iPhone แพงนะเออออกรุ่นใหม่เรื่อยๆเลยแพงต้องเสียทุกปีเลยผมแพงเหลือเกิน หรือบางทีผมเอ่อต้องไปทำธุระต่างจังหวัดแล้วก็ไปธุระเร่งด่วน ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วซื้อใกล้ๆอ่ะ ปกติตั๋วจะแค่หลักร้อยซื้อใกล้ผมเจอไป สองพัน กว่า เออแพงนะแต่ผมก็ซื้อบางทีมันอาจจะเป็นคำบ่นเฉยๆก็ได้ ถูกไหมครับ ขั้นตอนที่สี่เลยคือ ถ้าคิดว่ามันไม่ใช่แค่คำบ่น มันเป็นคำปฏิเสธจริงๆ เออ แล้วค่อยหาทางแก้ครับ ยกตัวอย่างเช่น เขาบอกว่ามันแพงไป โอ้ที่ดินอยู่ตรงเนี้ยมันแพงไปนะดังนั้นคุณก็สามารถบอกได้ครับมันแพงไปก็จริงแต่ว่ามันอยู่ตรงด้านหน้าของโครงการเลยนะนั่นแปลว่าลูกสาวพี่เนี่ยถ้ากลับมาแล้วเนี่ย ลงรถไฟฟ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถ เข้าไปบ้านได้เลยไม่จำเป็นต้องนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปซึ่งมันอันตรายซึ่งพี่คิดว่าราคาขนาดนี้แลกกับความปลอดภัยมันคุ้มไหมครับหรือผมบอกว่าซอฟต์แวร์ของผมเนี่ยราคาประมาณแสนสองแสนแพงครับคุณพี่ครับแต่ถ้าคุณพี่ไม่ได้ใช้ตัวซอฟต์แวร์นี้เนี่ย ระบบการผลิตคุณพี่เนี่ยมันผลิตของเสียหรือผลิตของที่มันต้อง reject ที่มันขาดสเปคไม่ตรงสเปคเนี่ยเดือนนึงพี่เสียเป็นสิบล้านนะครับ แต่ซอฟต์แวร์แค่หลักแสนสองแสนเนี่ยมันสามารถป้องกันตรงนี้ได้คุณพี่ว่าแพงไหมครับนี่คือการชี้ให้เขาเห็น ว่าเฮ้ย เขายังไม่ได้เห็นมุมมองนี้นะว่าถ้าเขาไม่ทำมันจะสูญเสียอะไรครับนี่คือหน้าที่ของคนขายดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าปฏิเสธคุณจะพลิกคำปฏิเสธมาเป็นยอดขายหรือคำสั่งซื้อได้ยังไงใช้วิธีการนี้ครับยอมรับก่อนแล้วพลิกมุมมองของเขาครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้เรื่องการปิดการขายเรื่องการตลาดเรื่องการทำธุรกิจและเรื่อง mindset ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่แหลไซ Bank Supakit ได้เลยครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ